อ่ะมาดูคู่เอกครับนี่รอชั่งน้ำหนักแน่นอนนี่มาจากนครศรีแนะนำตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับผมเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับ
เราเคยเจอกับช้างศึกมาทีไหม
ครับ
วันนั้นที่นี่ไหม
ที่นี่ครับ
เบียดเบียดชนะเข้ามาหรือว่าไง
ชนะเบียดชนะมา
ที่นี่นะ
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ผมต่อให้หนึ่งปอนด์ครับวันนั้น
วันนี้ร้อยสามสองเท่าเท่ากันเลยนะเรา
ครับ ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบหกสิบสี่กว่าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองครับ
ชกมวยมากี่ร้อยได้ถึงร้อยไหม
ไม่ถึงครับ
แปดสิบมี
หกสิบกว่าครับ
หกสิบกว่าเราเป็นมวยมวยเข่ามวยฝีมือหรือว่ามวย
มวยเข่าครับ
เสริมอะไรบ้างรอบนี้
ก็มีทุกอย่างครับ
เสริมมงเสริมมันนะไหม
ครับ
สามไฟหลังเป็นไงผลงานดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นครับชนะ
ล่าสุดชนะใช่ไหมและก่อนนั้นสองไฟเป็นไง
ชนะครับ ก็ชนะแล้วก็แพ้ที่นี่หนึ่งไฟครับ
แพ้หนึ่งไฟ
ครับ
แล้วก็กลับมาชนะสองไฟนะเวทนี่มันใหญ่ไม่ร้อยทำสองนี่
ครับ ก็ได้อยู่ครับ
ได้นะคุมไม่ได้คุมไหมสักสี่โล
ครับ ได้ครับ
ประมาณนี้
สี่กิโลครับ
เห็นไหมคู่ต่อสู้เขาเป็นสไตล์ยังไงที่ชกกันมา
ก็ฝีมือมีแข้งหน้าถีบอะไรอย่างนี้ครับ
เรารูปร่างเนื้อตัวใครยาวกว่าเนี่ยหรือว่า
เขาเขาสูงกว่านิด
เขาแต่เราได้หนานะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยครับวันนี้คู่เอก
ฝากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชครับวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับจะเอาชัยชนะกลับบ้านให้ได้ครับ
โอเคเข้ามาน้องชายสวัสดีครับ เอาละมาดูคู่เอกนำรายการเอาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมช้างศึกษายิมครับ
เจอกับครั้งเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองนะรอบที่แล้วเป็นไงแพ้ด้วยลูกอะไรคิดว่า
ครับผม ก็ในพลาดยกห้าครับ
พายกห้าวันนี้กลับมาเจอกันร้อยสามสองเท่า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 กันเท่ากันนะรอบที่แล้วได้น้ำหนักใช่ไหมรอบนี้ไม่มีต่อนะ
ครับ ครับ ครับ
เราซ้อมยังไงสายันยิม
ครับ
ที่จังหวัด
หนองคายครับ
หนองคายซ้อมมากี่วัน
เกือบเดือนแล้วครับ
เกือบเดือนเราเป็นมวยประเภท
ไม่เข่าครับ
เข่านะเห็นแล้วไหมเพชรอ่าวไทยนี่เคยชกมาแล้วนะเขามีอะไรบ้างที่เวลาเราชก
ก็จะมีเก๋าครับ
เรา
เก๋าป่าครับ
อ่าเราน่าจะสูงกว่าเขานะ
ครับ
แต่ความหนาอยู่ที่เขาแน่นอนเราชกมวยมากี่ไฟต์ทั้งหมด
เก้าสิบสามไปครับ
เก้าสิบสามไฟต์โอ้ชกมากกว่าเขาเลยนะสูงความสูงล่ะ
ร้อยแปดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
อ๋อหกสิบสามครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดปีครับ
สามไฟต์หลังเป็นไงบ้างผลงานเรา
ก็ มีชนะ สองไฟครับแพ้ไฟหนึ่ง
แล้วก็ล่าสุดที่แพ้เหรอ
ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสองครับ
วันนี้ร้อยสามสองนี่มันต้องคุมไหม
ก็เหมือนเดิมครับ
สี่โลได้ไหม
สามโลครับ
เอา สามโลสี่โล
ครับ
เวทนี่ไม่ใหญ่พอดี
ครับ
ต่ำกว่านี้ได้เท่าไหร่ ร้อยสามสิบไม่น่าจะไหวแล้วมั้ง
ครับร้อยสามเอ็ดเนี่ย
สามเอ็ดได้นะอ่ะ
สามเอ็ด
อ่าเราเป็นคนจากจังหวัด
หนองคายครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์ของใครคู่เอกนะวันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจผมครับเต็มที่ครับผม
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผมสวัสดีครับ